สวัสดีครับผม วันนี้เอากล้วยมาลงนะครับผม หนึ่งแปลงครับผม ลองลงกล้วยเบิ่งครับ เพิ่งลงมื้อนี้ครับ ยังไม่เสร็จเลย หลังบ้านครับ กล้วยหอมไม่มีนะครับ กล้วยน้ำว้านะครับ ลงกล้วยน้ำว้า 70 หลุมนะครับ กล้วยน้ำว้าล้วนๆ นะครับผม เพิ่งลงมื้อนี้ครับ ค่อยยามแลง ถ่ายคลิป มื้อนี้ปลูกต้นกล้วยครับผม ที่มันว่างครับ เลยลองเอากล้วยลงเบิ่ง เดี๋ยวก็ลงกรุงเทพฯ แล้วครับผม ปลูกกล้วยไว้สาก่อน กอไผ่ครับ เอาออกบ่ได้ เป็นกอไผ่ เหลือแต่โคนมัน มีต้นอินทผลัมด้วยครับ ต้นอินทผลัมนะครับผม ตะวันออกกลาง แต่เมืองไทยเราก็มีแล้ว มีต้นอันนี้ต้นหนึ่ง สำหรับคลิปนี้เอาไว้สั้นๆ นะครับผม ขอได้รับความขอบคุณจาก FC ทุกท่านนะครับ ยังคิดถึงเสมอนะครับผม สวัสดีครับ